จ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kru Jai ใจดีนะจ๊ะ อันนี้ก็คือบ้านฝรั่งจ้ะบ้านฝรั่งได้ผัวฝรั่งแล้วก็บ่แม่นว่าจะรวยทุกคนนะจ๊ะสามีฝรั่งนะคะก็ซื้อฟาร์มนะจ๊ะซื้อฟาร์มแล้วก็อยู่อั่นอาศัยอยู่ฟาร์มนะจ๊ะก็เบิ่งบ้านบ้านก็ก็หลังใหญ่พอสมควรนะจ๊ะฟาร์มนี้นะจ๊ะก็จะเลี้ยงงัวเลี้ยงอันอิหยังเกาะเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะมีทุกอย่างนะจ๊ะมีแพะมีแกะมีงัวมีม้าจ้ะพี่น้องจ๋าฟาร์มฟาร์มนี่นะอ่าเพิ่นก็อาศัยแบบวิถีชีวิตของชาวอ่าออสเตรเลีย วิถีชีวิตออสเตรเลียนี่ก็คือเขาเจ้าจะเฮ็ดฟาร์มนะจ๊ะจะเป็นประเทศที่มีชื่อชื่อเสียงในในในเรื่องเกี่ยวกับเฮ็ดฟาร์มจ้ะฟาร์มงัวฟาร์มเนื้องัวอิหยังจั่งซี้นะอั่น <coughs> เนี่ยนะจ๊ะอันนี่นี่ที่เป็นรูๆนี่จ้ะพี่น้องจ๋าที่เป็นรูๆน่ะเห็นบ่จ้ะเพิ่นเจาะนะจ๊ะเพิ่นโมโหจ้ะเพิ่นโมโหแล้วเพิ่นก็เจาะกำแพงนี่นี่เห็นบ่เจาะเป็นรูๆแบบนี้เลยนะจ๊ะอ่าเนี่ยฝรั่งน่ะจะมีอยู่สองอย่างนะจ๊ะก็คือถ้าดีก็จะดีไปเลยนะจ๊ะถ้าบ่ดีก็จะบ่ดีเป็นแบบแบบคนบ่ดีจักแนวจั่งซี้นะจ้ะพี่น้องจ๋าตามที่มาอยู่นี่นะจ๊ะจากที่เห็นเห็นนะผู้ชายออสเตรเลียจะมีอยู่สองแบบนะจ๊ะถ้าเจอคนดีก็จะดีไปเลยนะจ๊ะถ้าเจอคนบ่ดีนี่ก็จะแบบบ่ดีทุกวิถีทางนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเนี่ยจั่งคนเนี่ยอ่าเพิ่นเพิ่นมีปัญหาด้านอารมณ์นะจ๊ะนี่เพิ่นพอเพิ่นโมโหเพิ่นก็จะทำลายข้าวของทุกอย่างนะจ๊ะนี่เห็นบ่เจาะกำแพงเจาะนี่เป็นรูๆแบบนี้เลยนะจ๊ะอ่าบ้านหลังนี้จะมีลูกแต่ว่าลูกลูกตาลุตนมากนะจ๊ะลูกพิการนะนี่นะจ๊ะพี่น้องอันก็จะมีผู้หญิงไทยเนาะหลายๆคนนะจ๊ะที่มาหลอกหลอกฝรั่งนะเห็นบ่จ๊ะเราผู้ใจมาเห็นชีวิตเพิ่นแล้วก็บางคนก็ตาลุตนนะจ๊ะแต่ก็มีหลายๆมุมมองคือกันหลายๆคนคือกันที่ว่าถูกฝรั่งหลอกก็มีคือกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋านี่แต่ว่าครอบครัวนี้นะจ๊ะครอบครัวนี้เพิ่นเป็นหยังจั่งพังบ้านว่าติเมียเพิ่นหนีจ้ะเมียเพิ่นหนีเมียเพิ่นบ่อยู่นำแล้วก็ถิ้มลูกให้อยู่กับพ่อเบิ่งแหน่โซฟาก็ใหม่ๆอยู่อ่า ถิ่มลูก ลูกจะมีลูกสาวอ่าพิการอยู่คนหนึ่งจ้ะ เพิ่นถิ่มไว้กับพ่อเนี่ยกับผู้ชายคนนี้แหละกับฝรั่งคนนี้แหละจ้ะ อั่น แล้วก็เวลาแกโมโหนะจ๊ะ แกจะ แกก็จะ อั่น รังแกลูกแหม ตีลูกแหมจ้ะ ลูกก็จะไห้ตะลุโตนตะลุโตนนะนี่ เห็นบ่จ้ะ ฟาร์มเพิ่นก็กว้างใหญ่นะ มีทุกอย่างนะจ๊ะ มีงัว มีแพะ มีแกะ มีม้า เนี่ย มีหมูพร้อมพู้นจ้ะ บัดนี้ อั่น ก็บ่รู้ว่าเพิ่นเป็นหยังนะจ๊ะ บ่รู้ว่าชะตาชีวิตเพิ่นเป็นหยัง อ่า เพิ่นถูก อั่น ถูกธนาคารจ้ะ ถูกธนาคารยึด ยึดฟาร์ม ยึดบ้านนะจ๊ะ พอเพิ่นรู้ว่าธนาคารยึดฟาร์มยึดบ้านเพิ่นนะ เพิ่นก็เลยทำลายบ้านนี่จ้ะ ทุบหมดเลยนะจ๊ะ เปิดหลังคาเปิดหยังออกมาทุบแกะออกถิ้มหมดนะจ๊ะ แล้วก็ อั่น เป็นคนโมโหร้ายจ้ะ เป็นคนโมโหร้าย ยิงปืนยิงหยังจั่งซี้นะ ตาย้านตาย้านนะจ๊ะนี่ อ่า ฟาร์มเพิ่นจะอยู่ติดกับฟาร์มพ่อใหญ่จ้ะ ฟาร์มเพิ่นก็จะอยู่ถัดถัดฟาร์มพ่อใหญ่ไปนั่นน่ะจ้ะ แม่น เบิ่งบ้าน บ้านก็บ่แม่นขี้ร้ายนะจ๊ะพี่น้องจ๋า บ้านก็กว้างอยู่นะ นะ ของใช้อิหยังเพิ่นก็มีทุกอย่างนะจ๊ะ อันนี้ก็คือเป็น เป็นที่เก็บเครื่องมือเพิ่นน่ะจ้ะ เป็นโรงที่เก็บเครื่องมือเนาะ ที่เก็บของใช้เกี่ยวกับฟาร์มนั่นล่ะจ้ะ อันนี้พอ อั่น พอตำรวจเขาจับไปแล้ว จับ จับเจ้าของบ้านไปแล้ว พ่อใหญ่เลาไปสำรวจจ้ะ ไปสำรวจนี่ นี่ก็ไปย่างเบิ่งของเพิ่น ไปย่างเบิ่งบ้านเพิ่นประมาณนี้ล่ะนะจ๊ะ ก็รู้ตนแต่ลูกนั่นนะจ๊ะ รู้ตนลูก แต่ว่าลูกตอนนี้ก็ อั่น รัฐบาลเอาไปนะจ๊ะ รัฐบาลก็เอาไปเลี้ยง ก็อยู่ในความดูแลของรัฐบาลแล้ว ก็ปลอดภัยไปแล้วนะจ๊ะ สำหรับลูกนะจ๊ะ เนี่ยเพิ่น เพิ่นทุบเพิ่นแกะออกแบบนี้เลยนะจ๊ะ เบิ่งโซฟาใหม่ใหม่อยู่ อั่น เพิ่นบ่เผานะจ๊ะ แต่ว่าเพิ่นทุบเพิ่นแกะออกแบบนี้เลย ทุบออกเอาค้อนทุบนะจ๊ะ ค้อนทุบพังออก เนี่ย คนโมโหร้ายก็เป็นตาย้านแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องจ๋า นี่เห็ บ่ โอ้ ตาย้าน เลาเคย อั่น เลาเคยมาขู่พ่อใหญ่ด้วยนะ เจ้าของฟาร์มนี่นะจ้ะ เพราะว่าแกะเลามาตายอยู่ใน อั่น ใน ในฟาร์มพ่อใหญ่ แล้วก็พ่อใหญ่ก็เลยบอกเลาบอกว่าให้ดูแลแกะให้ดีดี อย่าให้มันมา มาเขตฟาร์มพ่อใหญ่ เลาว่าจั่งซี้ ไปบอกสองรอบสามรอบเลาก็เลยโกรธพ่อใหญ่ เลาก็เลยเอาปืนมายิง <laughs> ยิงก็บ่ได้ยิงพ่อใหญ่ดอก ยิง อั่น ยิงขู่ยิงหยังซื่อซื่อนะจ้ะ นี่นะจ้ะพี่น้อง ก็คือชีวิตคนน่ะ มันก็แล้วแต่ว่าเราจะเจอแบบใด แนวทางแบบใดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า เนี่ย มันเป็นตาย้านนะจ๊ะ มันเป็นตาย้าน ถ้าเขาได้โมโหร้ายขึ้นมาเขาก็เป็นแบบนี้นะจ๊ะ น่ากลัวมากมากนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เนี่ย ชีวิตคนเรานะจ๊ะ เราบ่รู้ว่าอิหยังสิเกิดขึ้น มื้ออื่น มื้อฮื้อ หรืออนาคตข้างหน้า เราบ่รู้อิหยังสิเกิดขึ้นกับเรา ดังนั้นเราก็แค่ดูแลตัวเองให้ดีจ้ะ เวลาจั่งน้องน้องที่จั่งคุยกันเนาะกับน้องน้องที่ว่าแต่งงานมาใหม่จั่งซี้นะจ้ะ เป็นเด็กน้อยอยู่จั่งซี้ ยังอายุยังบ่หลายจั่งซี้ โมโหแล้วก็ชอบทะเลาะกันจั่งซี้นะ เขาก็ไล่ออกจากบ้านก็มีนะจ้ะ หอบลูกหอบเต้าออกบ้านก็มีนะจ้ะพี่น้องจ๋า นี่นะ และ อ่า สิ่งที่ควรระวังนะจ้ะ เราเป็นผู้หญิง เราเป็นผู้หญิงถ้าเรารู้ว่าเขาโมโห เรา เราก็ต้อง เรามา มาไกลเนาะ ถิ้มบ้านถิ้มเมืองมาไกล เราบ่มีญาติพี่น้อง บ่มีไผสิช่วยเราได้นะจ๊ะ ดังนั้นเราอย่าไปบวก ให้เราพยายามดูแลตัวเองให้ดีที่สุด เขาจะโกรธเขาจะด่าอิหยังก็ช่างเขาจ้ะ บ่ต้องไปต่อสู้นะจ๊ะ เพราะว่าเราเป็นแรงแม่หญิงเราสู้เขาบ่ได้อยู่แล้วล่ะ แล้วก็กว่าเราจะไป อ่า ขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานได้ กว่าเขาจะมาช่วยเราได้นะจ๊ะ เราต้องดูแลเจ้าของให้ปลอดภัยไว้ก่อนจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้